หนุ่มรับเหมาค่ะขับรถกลับบ้านเกิดหลับในนะคะรถเสียหลักตกร่องกลางถนนซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของเช้าวันนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกชวนัยมารศรีรองสารวัตรสอบสวนสภ.โนนสูงได้เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณถนนมิตรภาพบ้านดงเค็งฝั่งขาเข้าเมืองอุดรธานีที่เกิดเหตุพบรถยนต์เชฟโรเลตสีดำทะเบียนขอไข่จอจาน5448อุดรธานีตกอยู่ร่องกลางถนนด้านหน้ารถนะคะชนกับเสาไฟฟ้าพังเสียหายพบนายดุสิตวงศ์ถามาศอายุ 39 ปีคนขับยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่โดยมูลนิธิส่งเสริมธรรมได้นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลซึ่งนายดุสิตนะคะก็เล่าว่าตนเองพร้อมกับพี่สาวและพี่เขยค่ะได้เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครเพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านที่บ้านหนองลีหูตำบลสามพร้าวเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรู้สึกว่าตัวเองวูบหลับในลืมตาขึ้นมาก็พบว่ารถชนเสาไฟฟ้าและตกร่องกลางถนนแล้วซึ่งตนและพี่เขยนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บมีเพียงพี่สาวที่นั่งมาด้วยเจ็บเล็กน้อยเพราะแรงกระแทกเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของเหรียญหลวงปู่ทวดและเศษไม้ทำโลงศพหลวงตามหาบัว ซึ่งตนนั้นได้รับมาจากพระในช่วงที่ตนไปขับรถรับส่งพระในช่วงงานศพหลวงตามหาบัวโดยตนคล้องคออยู่เป็นประจำจึงเป็นปาฏิหาริย์ให้ตนรอดจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
เป็นไม้ทำโลงศพหลวงตามหาบัวครับ
อืม เราได้มานานหรือยัง
ก็ได้มาวันเผาหลวงตาครับผมอาจารย์ให้แจก
อาจารย์ท่านแจกทำแจกเหรอ
ไม่เพื่อนให้เฉพาะพระผมไปตอนนั้นผมไปขับรถรับส่งครูจารย์ดิน ที่วัดถ้ำพระ บ้านผือครับผม
อ๋อเราเป็นคนขับรถ
ครับผม
พระอาจารย์ท่านเป็นคนทำโลงศพอ่ะ
เพื่อนมาช่วย อาจารย์เขียวครูจารย์เขียวที่วัด เพื่อนมาช่วยกันทำครับสายผ้าป่าเพื่อน มีหน้าที่
อ๋อ เป็นไม้อะไรรู้ไหม
ผมไม่ทราบครับ
ได้มาตั้งแต่วัน
วันเผาหลวงตาเลยครับ
อืม
ก็เหลือเศษจากที่ทำ
อ๋อเป็นเศษที่ทำ